การที่ไปเข้า BRICS เป็นการแกว่งเท้าไปหาเสี้ยน เพราะว่าเราเนี่ยมีความใกล้ชิดกับปูติน ปูตินเขารักใคร่ชอบพอประเทศไทย เราใกล้ชิดกับจีนอย่างมาก เราสามารถใกล้ชิดกับอินเดียได้อีกเยอะ เราใกล้ชิดกับแอฟริกาใต้ได้สบาย เพราะฉะนั้นกลุ่ม BRICS เหล่านี้เนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว มันคุ้มเหรอครับที่จะไปประกาศว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายเดียวกับที่ต่อต้านสหรัฐเพื่อจะประกาศว่าประเทศไทยเป็นกลาง เรื่อง BRICS เนี่ยมันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าการทูตที่เต้น footwork ไม่ถูกเดินพลาดเนี่ยมันหมายถึง 10% 10% มันหมายถึงกี่หมื่นล้านเราก็ไม่รู้ เพราะเมื่อรัฐบาลไทยผูกปมผิดแล้วเนี่ยอย่าไปกัดกระดุมต่อนะครับ หาทางเวลาคนไม่เห็นเนี่ยลอกกระดุมที่ติดเม็ดแรกผิดเนี่ยออกซะ
นาทีนี้เรายื่นสมัครไปแล้ว และเราก็เป็นหุ้นส่วนไปแล้วนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะ เรามีตัวแทนของประเทศเข้าร่วมประชุมประจำปีของ BRICS ด้วยซ้ำไปนะคะ เลาะกระดุมหรือว่าถอดกระดุมเม็ดนี้ยังไงดีล่ะคะ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
แล้วรัฐบาลไทยเนี่ยอยู่เฉยๆต้องไม่แกว่งเท้าไปหาเสี้ยนเพิ่มเติมนะครับ การที่เอาอุยกูร์ส่งกลับให้กับจีนเนี่ยเป็นการแกว่งเท้าไปหาเสี้ยนนะครับ การที่ไปเข้า BRICS เป็นการแกว่งเท้าไปหาเสี้ยน เพราะว่าเราเนี่ยมีความใกล้ชิดกับปูติน ปูตินเขารักใคร่ชอบพอประเทศไทยเราใกล้ชิดกับจีนอย่างมาก เราสามารถใกล้ชิดกับอินเดียได้อีกเยอะ เพราะว่าอินเดียเขาอยากใกล้ชิดกับเรา เราใกล้ชิดกับแอฟริกาใต้ได้สบาย เพราะฉะนั้นกลุ่ม BRICS เหล่านี้เนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว ทำไมเราจะต้องไปประกาศแสดงความไร้เดียงสาทำให้เราเนี่ยเพิ่มค่าเสียหายอีก 10% ซึ่งมันอาจจะเป็นการส่งออกของสินค้าไทยเป็นหมื่นหมื่นล้านบาท มันคุ้มเหรอครับที่จะไปประกาศว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายเดียวกับที่ต่อต้านสหรัฐ เพื่อจะประกาศว่าประเทศไทยเป็นกลาง คือไม่ต่อต้านประเทศที่ต่อต้านกับสหรัฐ แล้วก็ไม่ต่อต้านสหรัฐเอง ไม่มีใครเชื่อเราอะครับ เพราะว่าเขาเห็นเราเขาเห็นแต่ความอ่อนแอ เขาเห็นแต่ความหน่อมแนม เพราะเราไม่ได้แสดงถึงความที่เรามีศักดิ์ศรี มีจุดยืนที่แน่นอนเพราะสำหรับผมแล้วปล่อยให้นักการทูตมืออาชีพเล่นเยอะๆ ประเทศไทยจะมีพลัง ต่อรองได้ต้องมีศักดิ์ศรี เรื่อง BRICS เนี่ยมันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าการทูตที่เต้น footwork ไม่ถูกเดินพลาดเนี่ย มันหมายถึง 10% 10% มันหมายถึงกี่หมื่นล้านเราก็ไม่รู้ เพราะ เมื่อรัฐบาลไทยผูก ปมผิดแล้วเนี่ยอย่าไปกัดกระดุมต่อนะครับหาทางเวลาคนไม่เห็นเนี่ยเลาะกระดุมที่ติดเม็ดแรกผิดเนี่ยออกซะ ถ้าไปเลาะตอนนี้นะครับ เราหมดรูปเราไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไปเจรจาเงียบๆกับทรัมป์กับคนของทรัมป์ กับกระทรวงการต่างประเทศกับสหรัฐ ถ้าจะต้องใช้ล็อบบี้สต์97 ล้าน ใช้ ในสิ่งที่ทูตไทยทำไม่ได้ ผมมีเพื่อนที่เป็น คนวงในของพรรครีพับลิกันคบกันมาตั้ง 35 ปีนะครับ แล้วเขาก็เป็นนักล็อบบี้ตัวยงนะครับ เคยพาผมไปเดิน เล่นในRepublican Convention สมัยที่ทรัมป์กำลังจะได้รับเลือกเป็นผู้แทน เขาเกือบจะพาผมไปพบกับทรัมป์สำเร็จบังเอิญทรัมป์เขาเปลี่ยนเส้นทางการเดินไม่มาห้องนี้นะครับ ถ้าเผื่อเราจ่ายเขานะครับ อัตราที่เขาสามารถทำงานให้เราได้เต็มที่สบายๆเนี่ย เดือนละ1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นถ้าเราเตรียมเงินไว้97 ล้านเนี่ย เรากำลังจะได้คนที่ช่วยเราได้เนี่ย97 เดือนนะครับ ก็ประมาณ 8 ปีครับ มันทำเขาอยู่เพียง3 ปีครึ่งนะครับ มันถ้าอยากจะลงทุนไม่จำเป็นต้องลงทุนกับเพื่อนผมคนนี้นะ แต่ยกตัวอย่าง
ค่ะ
ว่าทูตไทยที่วอชิงตันเขารู้
อืม
ว่าควรจะลงทุนกับใคร และใครคือคนที่ยืนจะหลอกเอาเงินเราเขารู้ครับ ใช้ทูตให้เป็นประโยชน์
ท่านทูตคะแล้วเมื่อสักครู่จุดที่น่าสนใจมากคือเรื่องของ BRICS นะคะนาทีนี้ เรายื่นสมัครไปแล้วและเราก็เป็นหุ้นส่วนไปแล้วนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะเรามีตัวแทนของประเทศเข้าร่วมประชุมประจำปีของ BRICS ด้วยซ้ำไปนะคะ เลาะกระดุม หรือว่าถอดกระดุมเม็ดนี้ยังไงดีล่ะคะ
ก็คือครั้งต่อไปไม่ต้องส่งรัฐมนตรีต่างประเทศไปประชุม ส่งทูตที่อยู่ประเทศนั้นเข้าประชุม แล้วก็บอก ถ้าผมอยู่วอชิงตันผมจะไปหา คนในทำเนียบขาว แล้วผมจะบอกว่าที่ไทยตัดสินใจไปเนี่ย เราอยาก มีเพื่อน เพราะเราเห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยขนาดเนี้ยมันผันผวน ถ้าอะไรที่กลุ่ม BRICS ทำดีแล้วมันไม่กระทบกับสหรัฐนะ เราก็จะไปร่วม ถ้าอะไรที่กลุ่ม BRICS ทำ เพื่อจะต่อต้าน เพื่อจะทำลายสหรัฐ นอกจากเราไม่ต่อต้านเราจะยกมือ คัดค้านในกลุ่ม ถ้าเราทำได้ผมคิดว่ามันมีวิธีพูดครับ
โดยที่ไม่ได้ถึงขั้นจะต้อง ถอนตัวจากกลุ่ม BRICS เลยใช่ไหมคะ
ถ้าถอนตัวเราหมดความน่าเชื่อถือทุกเรื่องเลยครับ เป็นคนโลเลขนาดหนัก ไม่มีความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้น ค่อยๆปลดกระดุมโดยที่คนไม่เห็น อย่าไปปลดกระดุมแล้วบอกว่า เนี่ยทรัมป์มาขู่เราก็เลยปลดแล้วถ้าเกิดทรัมป์เขายังเก็บเรา 10% เนี่ย หน้าตาเราจะเหลือเท่าไหร่ฮะ ประเทศไทยมันก็ กลายเป็นรัฐล้มเหลวทันทีฮะไม่มีการต่างประเทศอะไรต่างๆเหลืออีกเลย คือ การต่างประเทศมันพูดในรายการ ชั่วโมงหนึ่งไม่ได้ ผู้ใหญ่ที่ผมเรียนงานมาท่านทำตัวเป็นตัวอย่างเนี่ย เราซึมซับใช้เวลาเป็นปีๆฮะ ผมอยู่กับผู้ใหญ่ที่เป็นสุดยอดของประเทศไทยเนี่ย ผมเคยทำงานให้ท่านอนันต์ปัญญารชุน ท่านอาสาสารสินตอนผมอยู่วอชิงตัน2 ครั้ง ครั้งแรกผมอยู่กับท่านทูตอาสาสารสินท่านทูตวิทยาเวชชาชีวะ เวลาผมตามท่านไปคุยกับฝ่ายอเมริกันเนี่ยนะ ผมเห็นแต่ความสง่างาม ผมเห็นแต่ตัวอย่างที่ทำให้ผมเนี่ยถ้าเผื่อจะ มี ความเชี่ยวชาญอะไรบ้าง ในตอนนี้ มันเกิดจากบทเรียน ที่ผมได้จากผู้ใหญ่ที่มีคุณค่าเหล่านี้ทั้งสิ้นครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้า กับคุณทรัมป์นะคะ ท่านทูตค่ะ ประเด็นเรื่องของความสมเหตุสมผลนะคะ หรือว่าหลักวิธีการระเบียบแบบแผน จะใช้ได้ผลหรือเปล่าคะ บางคนบอกว่าคุณทรัมป์นี่ไม่สนใจเรื่องตรรกะเหตุผล ไม่สนใจเรื่องของความสัมพันธ์อันดีที่ผ่านมานะคะ เขาเป็น deal base เขาไม่สนใจ rule base นะคะ หรือว่าเรื่องของสิ่งที่เป็นความสัมพันธ์อื่นใดทั้งสิ้นนะคะ transactional อย่างเดียวเนี่ย ท่านทูตแก้เกมคุณทรัมป์จุดนี้ยังไงคะ
เขาสนใจเมื่อเขาได้ประโยชน์ แต่โดยทั่วไปจะไม่สนใจคือมันจะไม่มีผู้นำสหรัฐคนไหนในโลก ที่จะไปด้อยค่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างแคนาดาเนี่ย ว่าขอให้มาเป็นรัฐที่51ขอให้เปลี่ยนชื่อจาก นายกรัฐมนตรีมาเป็นผู้ว่าการมลรัฐที่51คือเขาสามารถพูดอะไรก็ได้ที่มันแบบ คือถ้าเป็นผู้สมัคร ประธานาธิบดีแล้ววันแรกพูดว่า คนเม็กซิกันในอเมริกาที่หลบเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ยเป็นนักข่มขืน ทั้งนั้น คือถ้าเป็นแบบนั้นนะครับกับผู้สมัครรายอื่นเนี่ยลาออกทันทีครับ ไม่มีทางที่จะเป็นได้แต่ว่าเขาเป็นคนที่สร้างตัวเองจากความสามารถที่พูดอะไรก็ได้แล้วทุกคนเนี่ย บัดนี้เขาเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ย คุณจะคิดยังไงเนี่ย ก็ต้อง สามารถทำงานกับเขาได้เพราะฉะนั้น จดหมายของเราเนี่ยก็ต้องเป็นจดหมายที่อยากจะทำงานกับเขา พร้อมจะเอาใจเขา แต่ไม่ได้เป็นลูกไล่ จะมีความสง่างาม มีความหยิ่ง พอที่จะทำให้เขาเนี่ย นับถือเรา
ค่ะท่านทูตคะแบบนี้อยากให้ท่านทูตวิเคราะห์กรณีของเวียดนามนะคะเวียดนามถูกมองว่า ให้ ข้อเสนอหรือว่าเงื่อนไขที่ all in อย่างมากเลยหมดหน้าตักนะคะกับทางฝั่งสหรัฐนะคะถึงขั้นฟรีภาษีสินค้าทุกๆประเภทเลยนะคะภาษี transshipment ก็ต้องจ่ายตั้ง 40% นะคะภาษีของเขาก็ได้ลดก็จริงนะคะมันก็ต่ำก็จริงแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นเรทที่ไม่ได้ น้อยเลยนะคะ 20% นะคะท่านทูตวิเคราะห์กรณีของเวียดนามกับสหรัฐอย่างไร
เวียดนามนี่เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับ ว่าในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ ที่สหรัฐต้องการเอาใจเวียดนาม เพื่อให้เวียดนามเป็นพันธมิตรในการปิดล้อมต่อต้านจีนเนี่ย เมื่อทรัมป์เข้ามาอยู่ในบริบทของภาษีการค้าเนี่ย เขาเอาเรื่องผลประโยชน์ภาษีการค้าเป็นหลัก ก็คือเอาเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่อยากจะเอาใจเวียดนามเนี่ยเป็นรอง เหตุผลก็คือว่า ในสงครามการค้าครั้งแรกสมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีครั้งแรก ประกาศกับประเทศเดียว แล้วลงมือกับประเทศเดียวคือจีนนะครับแต่ปรากฏว่าไม่ได้ผลอะไรเลย เหตุผลก็คือว่าไม่ว่าตั้งภาษีเท่าไหร่เนี่ยจีนมีการปรับเปลี่ยนที่ทันเหตุการณ์ ก็คือว่าในเมื่อรู้ว่าภาษีเนี่ยจะเสียมากถ้าสินค้ามาจากจีน จีนก็เลยส่งผ่าน ประเทศเวียดนามกัมพูชาไทยและประเทศอื่นๆรวมทั้งย้าย ฐานการผลิตมาอยู่เวียดนามเพราะเวียดนามเนี่ยหลังทรัมป์หนึ่งเนี่ย มีการพัฒนาที่ก้าวกระโดด ในการผลิตสินค้าที่ส่งไปที่ตลาดอเมริกัน และเป็นอัตราส่วนที่สูงกว่าประเทศไทยเป็นสิ่งที่เวียดนามต้องยอมเสียแบบหมดหน้าตักเพราะว่ามันเป็น เศรษฐกิจสำคัญที่ทำให้ GDP เขา 5-6% มาตลอดนะครับ สิ่งที่เขาเสียนี่แม้กระทั่งทรัมป์ใช้คำว่า สินค้าทุกอย่างที่เข้าสหรัฐ ต้องถูกเก็บภาษีเป็นศูนย์นะครับ ข้อหนึ่ง ข้อสองถ้าเจอ transshipment ว่ามาจากประเทศไหนก็ตาม จาก 20 จะขึ้นเป็น 40 มันเห็นได้ชัดว่า สหรัฐพุ่งเป้าที่ transshipment สหรัฐพุ่งเป้า กับประเทศที่เขามองว่าเป็นส่วนหนึ่งทางเศรษฐกิจกับจีน มันไทยเนี่ยไม่ได้ห่างไกลจากเวียดนามเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยยังคิดว่าความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยลึกซึ้งแน่นแฟ้นมีประโยชน์ เล่นให้เป็น อย่าไป มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ ที่ทำให้เราได้ผลกระทบ จากการตลาดการส่งออกกับสหรัฐ ซึ่งมีมูลค่าอีกมากมาย เราขาดดุลกับจีน เราได้ดุลกับสหรัฐ อย่าลืมนะครับว่า จีนเนี่ยเขาส่งสินค้าแล้วเขาเจอกำแพงภาษี สูงมาก เพราะฉะนั้นหน้าที่รัฐบาลไทยเนี่ยไปดูสิครับว่าสินค้าจีนตัวไหน ที่เราผลิตเองได้เหมือนกับจีน แล้วก็ถ้าเผื่อเสีย 36 น้อยกว่าจีนเมื่อไหร่ เราจะได้เปรียบ ซึ่งเมื่อสักครู่ผมฟังดร.กิริดาของ TDRI นะครับเขายกตัวอย่างเข็มฉีดยา เข็มฉีดยาใช้แล้วครั้งเดียวแล้วทิ้งนะฮะ เราผลิตได้เหมือนจีน เรามี Market Share นิดเดียว 0 จุดเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ และจีนมี Market Share เยอะที่สุด ก็ในเมื่อจีนกำลังเพลี่ยงพล้ำโดนภาษีขนาดนี้นะครับ ทำไมเราไม่หาตัวสินค้าที่เราผลิตอยู่แล้ว แล้วเพิ่มการผลิตเพื่อไปแทนที่สินค้าจีน ผมคิดว่าหน้าที่เหล่านี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์ เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะต้อง ลงไปในรายละเอียดแต่ละสินค้า แล้วบอกมาเลยว่าตัวนี้เราจะเสียหายเท่าไหร่ ตัวนี้โอกาสคืออะไร ผมคิดว่าเราไม่ควร ไป เป็นทุกข์เกินควรนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมเห็น คำความกังวลของเกจิต่างๆมากมายนะครับ ผมให้ความเคารพในความเป็นมืออาชีพนะครับ แต่ผมคิดว่า มันไม่ร้ายแรงอย่างที่เราคิด อย่างน้อยสุดนะครับ ที่เราบอกว่าโอ้ย เดี๋ยวปลายปีนี้มันจะมีการตกงานเยอะแยะ นี่ยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับ ภาษี แล้วก็ เจ้าของโรงงานเนี่ยไม่ใช่ว่าเดือนนี้ ผลิตส่งไปอเมริกาเดือนหน้าปิดโรงงาน มันไม่ได้ง่ายเหมือนแผงลอยขาย สินค้า นำเข้านะครับ เพราะฉะนั้น เขาต้องมีวิธีปรับเปลี่ยน เขารู้ถึง ความไม่แน่นอน เขารู้ว่ามันมีทั้งเลวลงและดีขึ้น กับทั้งไทยกับทั้งของเขากับที่เขาลงทุนในเวียดนามในกัมพูชาในอะไรต่างๆ อย่าไปกังวลแทนเขาเลยครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ